สบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีพี่นอ้องฟองปายสืบสุขคนเด้อเนานะที่บามรน,นีทั้งอ่าทั้งสองอกร์สนะเฮาสีมาพาพี่พาน้องมาเบิ่งเจ้าเสสะส้างแทนพระเวทเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทั้งฝั่งหน้าเฮื่อนแทนพระเวทน,นี่แม่นแต้มแล้วแล้วเนาะทั้งรอบครัวของพ่อของแม่เพิ่นเฮ็ดจะเศร้ามีไงมาเพื่อเบิ่งเนาะพี่นะ้องเนาะตัวนี้ก็เสิ้อหวมเป็นเจ้าผ้าลำกันเด้อนะพี่น้องใครจะเ,เป็นเจ้าภาพพร้อมกันเฮาสิแห่มือ เดินหกเพ่งเนาะถือบัานถือบั้นผาดเนาะมันที่มันที่สี่เนาะเดินเดินนี่เดินเสื้อผ้าเดินเสื้อผ้านะเดินผีหานะเดินหองเนาะาสุขสุข้นเนาะผู้ทีอยาเป็นเจ้าภาพเนาะมาบงน้ำตาลเนาะเนเมนผ้าผวีเทนผวีสันดอนเนาะเดินเจอกันพมิิรเนาะกันพมิิรสี่กันได้แบอพี่นชือวันสี่เนาะเองเมืองก่าน้อ เจอเชื่อกันเนาะแต่นี่แมนมุน่นค้าหน้าค้าเงินอยู่ทั้งทางด้านเข้ากับแมนมุน่นค้าอยูมม่ซิท่าไรหลักลงซิปฮาล้านผีเนะาะซิป้าได้ผีตกตกเป็นลินตกเป็นเงินบาทก 10, ั 7, นสิบประมาณประมาณเจ็ดหมื่นนะสามประมาณสามหมื่นนะพี่น้องเนาะเอาท้ายนี้ยปลาไม้กิ่งไก่ด้วยเห็นพี่น้องคนเบิ่ง เป็นส้นเทเว่น้อพี่น้องนเนาะเ้นห่วมไปเจาะผาน้ำกันเนอะ,นะเนาะอะไรไม่มี้เส้นกับม่ห่วมแห่มาห่วมแหน้ำกันเนาะมือวันที่วันที่สี่ไม่แห่รี่วันที่สี่ถ,ว,ถวันพราดผู้นึงกะก้คุณนึ่งกะหมะ่อที่วัดพรดเนาะแไปมดบัดดวงนักางัดเนื้อาะ,ะบัดป่าจันรยข้าผ่าน อ๋อืว่าเป็นมือเดือนฮเดือนฮเพกเนาะใบสาโมงะเดือบแม่กับประมาณสาโมงเนาะนี่ใจใสสะท่าอย่ามาห่วมเฮเนาะนี่ด้ผู้พิเศษผาผันอะ้นเฮียยังยเคยเขาอกว่ายังไงยิ่เจ้าท่าเออจะผาจะสะท่ายังไงก็ดางเปนผู้เบีเด้อทั้งแม่เนาะ ทีทั้งน่องอย่างมะหวมเมี่นี่นำดื่มน้ม่มก็ต้มเนาะมะหวมไปเ,ไปเค้มไปโมทหนาเงินทองไดเท่าไรก็เอาตามไดตามนี่ตามสะทธาสัท่าเทไรกับบดีบัเมะหวมเป็นบีค้าสร้างงน้ำกันเป็นนออกตดนหยาดโยมทำบุญไหา่านุบดีหน่อยไรยบันไตกรแล้วแออ วัได้มาบังคับอันนี้มินจะมาเป็นสัทธาน้ำหยาดยุ่มพี่น้องลูกหลานและอาน้องทุกคนเนาะนะนี่แหะเป็นจอนมุญกุศลที่เขาได้สั่งมาได้เลยเป็นทีกระลึกต่อไปเป็นมูนนรกทุกทอดของหนุของร้านมื่อหนาอะไรนี่ โอ้ส่วนส่วนเด้อดูร้านปีน่อยมาเมื่องุกคนมาหัว่มุกหูหมดธนาทำกันนุ่งนารุบถถอดหวดูหัวดานอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของสมาสัมบวปตเจ้าเพลย์สางมาห้ามดวงสืบโตยังสีมี่โตไปถาเฮ้าเบิดผมมีไฟเหตุมันก็นจะเบิดไปเนาะ โมมีผู้สืบทอดไปยางไปเลยจกะย่างไปเลยกับเอกไปเลยก็ได้มนี่ยสิสัญลักษณ์ของสมายสมพุทธเจ้าเพป็นเข้าวเป็นใบบัวกีตามสางโดนอยู่ในร้านเห็นเขาสิบบจักแั่น่าบัวสางใบอยู่ร้านใบจักได้วาเป่ใบเบ็ดกี่แนวใด าพามาไพในสงยายงเพ่มาเวดแด้วจอะไรเป็นนางเทระบะดาใดสาสตรโตไปเนาะพาอวตารไปไม่วานเป็นคนเข้ากับตรงนี้ความสุขม,มาจบปัตจานาเอาบายมีความสุขเลยสางบุญทรรมทานโตเขเกิดมาเป็นคนเทาตรงสางบุญในกินในท่นนาน้ำบุญกะหาบาปก็ะหิวน้ำกันเนาะมันยังมาสี่ชุดในมนุษย์รโลกเฮ้า โภเภษฐาเด้อมาหวมบุญหวมบุญลนทำการเด้อชา,ามาในนี้มาห้องกบเหลี่ยมไปใช้มาดูใส่เป้มาซื้ออาหารการกินเรียกแทกมื่อนั้นแกมีอาหารเจนี่จนเพื่นถาว่าไปมาหวมให้มาเป็นตนบทนท้องเพื่อนถาว่ามาก,กินอาหารเจน้ำเมา,าเนาะจะมีหนึ่งพักจะมีหน่อไม้มีเจล มีหัวมีแม่บอลลูใส่ปลาแหเดลยงามบองามบอการนี้ฮันถ้ามนุษย์เ่าได้เมียหนุ่มยังสาวมีผิวขวานสุขงามเสือเมตตาน้อยถ้าพ้ามเป็นคนเ่าเมียเราเป็นคนหนุ่มพ้ามักวัวยุ่มหยุ่ยิ้สื่ออิ่มใจ อันนี้แสนประเสริฐแทร่ลือค่ะมหากุญพวกสัตว์ตัก้ยิ่งย่อป่ามาใน,น,นที่กะค่ะท้องที่เสียไปเดียวที่ขึ้นสิได้ซึ่งเหมือนว่าตอนนี้เดิกผ่านเดินตอนนี้น้่งมดดีตาตาไป็นทางน้ำเขาดีมาไในผัวความเขาเขาทิศจ้าอ่า <c oughs> ตอนนี้ให้ <c oughs> ผมจับเียงในจันสีคือราพน้นกำลังเดินไปโดน เออคือยุนาพนยืผ้าพ่นแน่นด้อยปะหน้าโดยไหม่เรื่อยไป้านโพยเสรูจไปนป่ามาได้ผ่านอะไรล่ะพุดบเพนขาจะงเนี่อี่มโชคบ่อยช่วยส่ํมัดทีนกินนี่แต่เน่ยมาเจ้า มีทั้งคนในซาสีเบียดเบียนบป้ให้จ้าซาร์เลยหลังมดหลังมาเต็มกระแกียมเนาะกระแกมแผ่นพระเวตแผ่นพระเบตเป็นผาาแต้ะเนาะเพื่อจะไปเค้นอยู่วัดเมืองลักเสซีเนาะบัดพระอาจารย์ใหญ่ค้าวผักพมมาใส่เนาะก็คือเดือนมือเดือนทกเพ่งเนาะกะกงกับบันที กงกับวันที่สี่เนาะวันพระหารที่ว่าจะเริ่มออกเคกับแมนเมลาซามโม่เนาะเมลาซามโมล้วก็เส้นชวนเนาะทั้งอานทั้งน้องทั้งพี่ทั้งน้องเด้อเนาะสุขุมสุขคนเนาะผู้ที่มีใจใส่ศรัทธาอยากมาห่วมมุทนาเนาะถือว่าเป็นเสิมีอ่าการเหตุอาหารเจเนาะไปเค้นทั้งบาทเนาะตอนเที่ยงจังสันดปาปไร้มีอ่าศรัทธาเนาะอยาก่วม อยากห่วมเนาะอาหารเจกับเส้นช้อนเดอเนาะสูตส yeah, ุขชนเนาะตัวนี้เมนแทนพระเวทที่เต็มได้อะเนาะจังทั้งนายสร้างพื้นนายสร้างกับอยู่กับบั้นซ้อนเนาะเป็นพระเวทเนาะมุ่นคากับซิบหาดันกีบเนาะซิบหาดันกีบเนาะแต่ว่าเสิรนมาห่วมแห่น้ำกันเด้อพี่น้องเนาะสูตสุขชนเนาะเสิรนมาห่วมแห่ตัวนีม้ข้าวพือพื้อออกวอวอสุดเนาะพืชออกวอสุดเนาะพื้นที่พื้อเขามันสุดเดียวเนาะ ตัวนี้จุพลพจน์ไม่ได้แห่กับเป็นเม่ด้สามโมงเนาะมือบันที่สี่บันที่สี่เดือนที่หา่านะเดือนทกเพง่งจะไหลไปเขนอยู่วัดบัดเมืองลักษีเนาะบัดพระอาจารย์ใหญ่ขมผักพมไส้เนาะเซนเตอร์สุภสุขนเนะาะโปรมีนน้ำใจใช้สัทธาอยากมาะ่วมเนาะมาะ่วมเป็นจะภาพน้ำกันเนาะแห่มือบันที่สี่ มันประหัดเนาะไปเบ่งจาภาพน้ำกันเนาะจาภาพกัะน,นี่เมนไล่ซื้อจาภาพเนาะ หกสิบแปดขอบข้ออูเด็กัวเ,กเนาะเนาะตัวนี้เมนตัวนี้เมนไล่ซื้อเจ้าภาพเจ้าสัทธาสางแผนพระเวทเด้อเนาะพระเวทสันดอนเนะาะไล่ซื้อเจ้าภาพเจ้าสานะัทธาเนาะมูลค่าทั้งหมดกับสิบหารันกีบสิบหารันกีบคันเพิดคิดเป็นเงินบาทกับสิบประมาณสามหมื่นสามหมื่นบาทเนาะจากซันดัเซิร์ดเออเซิร์ดพีสนนะ้องเอฟซีสุภนะุสุคนเนาะผู้ที่ อ่ามีใจใสศรัทธา,านในพระวัน菩ศาสนาเนาะอยากมาหวมโปมทนาเนาะผู้เด็กผู้น้อยเป็นน้ำเดิมขนมขน้าวต้มเนาะแล้วแต่อาหารเป็นอาหารบ้านอาหารเจเนาะเพราะว่าข้าจะได้เดิมไปเค้นไปแห่เพิ่นเนาะกะมือวันที่สี่เนาะเดี๋ยวเราไปเค้นอาหารก่อนแล้วก็สามโมงแรกเขาก็สิได้แห่โอ้สามโมงเนาะ กาเกี่ยมเนาะกาเกียเยเยกเก่ยมเพนพระเวทเด้อกาเกี่ยมเพนพระเวทเนาะจะไปเค้นอยู่วัดอ่าวัดอาจารย์ใหญ่พระอาจารย์คำผักพ่มาใส่เนาะมัดเมืองรักตศีเมืองสนับสมบูรณ์เนาะในมือวันที่ในมือวันที่สี่เนาะกงกับบันประหารเนาะตืนนเต้นว่าจะปราบจากักรทธาเนาะกับเชิญชวนอ่าพี่น้องทั้งหลายเนาะภริมีใจใส่จัทธาอยากมะหวมเนาะหวมต่อยยอดพร้อมทั้งอ่าเฮ แฮต้นเนาะมีแฮต้นแฮต้นแฮผพนพาเวดเกี่วกับอ,อาหารเนาะ